สวัสดีครับผม อ่า วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องครับผม เล่นๆอ่ะ เปิดกล่องเล่นๆครับผม ชิวๆ ฮะ วันนี้ผมก็
สบายสบาย
ได้กล่องมาจากเนี่ยครับผมเพื่อนผมเลย ยาฮูครับผม อ่า
กองเขียวได้อะไรมาเดี๋ยวไปแจก
โอเค เดี๋ยวผมก็เปิดเลยนะ กล่องที่หนึ่ง อ่า N คิว บี แซด เอ ดับเบิลยู Magnum ครับผม ได้อะไร ฟาร์มาร์นะ โอเคครับผม นี่ครับผม แค่กล่องเขียวนะครับผม นี่กล่องเขียวครับผม นี่กล่องแร อ่า เริ่มเลย ปั๊บ เอ อาร์ ครับผม ปั๊บ เอส อาร์ จี Mauser เอส อาร์ จี Desert เอส อาร์ สองห้า ครับผม ครับผม หน้าตาของของนะ กล่องก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียว ปั๊บ อ่า จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด อีกหนึ่งกระบอก Mauser เอส อาร์ จี ครับผม อ่า ก็ถือว่า drop ดีนะ ทั้งหมด สิบสี่ กล่องครับผม นี่ครับผม สิบ กล่อง ก็ได้ของตามนี้เลย อ่า เริ่ม เริ่ม เริ่มเลย ดี ที เอ ครับผม Blaser อาร์ เก้าสาม จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ฮะ อ่า กล่องสุดท้าย Super Zombie ครับผม Super Zombie Box กล่องสุดท้าย Blaser อาร์ เก้าสาม ครับผม ต่อมาก็จะเป็นกล่อง rare ผม rare box rare box อ่า rare box นะ Tiger Anaconda ครับผม โอ้ก็ถ้าโชคดีก็จะได้ของดีๆครับผม ต่อไปกล่องที่สอง ปั๊บ โอ้โห ไม่ต่างกันเลย
พกอีกแล้วเหรอ
พกอีกแล้ว นี่ครับผม เนี่ย หน้าตาของทั้งหมดประมาณนี้เลย อ่า
อ่ะไปเดี๋ยวไปแจกเลยดีกว่า
อ่า ไปแจกต่อ
พวกสไนด์อะที่เปิดกล่องเขียวได้
ใช่ใช่ก็เล่นๆครับผม ไม่มีอะไรมาก เพราะคนมันชอบลุมเทศอ่ะ เลยต้องมาแอบ อ่า ก็ลาก่อน เจาะเจาะ